โยโฮสวัสดีครับ เฮียเตอร์ทัวร์วันนี้จะพามาเที่ยวที่ภูผาม่าน แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักครับ ชื่อว่า อ่าบ้านผาสุกอ่า ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็คือตรงนี้ จะเป็นร้านกาแฟ กาแฟสด แล้วตรงนี้อ่ะ นี่ นี่เลยไฮไลท์เราภูผาม่าน นี่ เดี๋ยวมาเที่ยวด้วยกัน ก็คือว่าของผมจะเป็นจองบ้านใหญ่พันห้าร้อยบาท ส่วนบ้านมิกิ วันนี้มากับบ้านมิกิ จะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านอ่าทรงโมเดิร์นหนึ่งพันบาท เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศนะครับ นี่
เป็น รูปจรวดแล้วก็
สวัสดีเวกัส สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า อันนี้ก็ซึ่งก็เรียกว่าบ้านเรือนไทยนะก็เป็นบ้านมินิมอลนะ เป็นบ้านผม นี่อันนี้บรรยากาศนะครับ บ้านผา บ้านผาสุกภูผาม่าน แหม เดี๋ยววันนี้ตอน เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นก็จะมาทาน เนื้อย่างบุฟเฟ่หมูกระทะกัน ไม่ใช่บุฟเฟ่ ชุดละสามร้อย โอ้แดดแยงตา อ่า ดูดูหน้าบ้านผมนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ใช่ครับ เชิญเลยครับ อ่า นี่ บ้านผมครับวันนี้ นี่ วิวดีสุดเลย นี่ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทานหมูกระทะกันตรงนี้ มีเต็นท์ด้วย ลูกผมไม่เคยนอนเต็นท์เลย อ่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อันนี้ ห้องพักเราพันห้าร้อยบาท ประมาณนี้ ทีวี ตู้เย็นเล็ก น้ำอุ่น ห้องน้ำ โอเค ข้างหลังก็มีครับวิววิวป่ากล้วยครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อน ไปดูค้างคาวก่อน ค้างคาวมาประมาณหกโมงเย็น บ๊ายบาย